สวัสดีจ้า ไปตัดต้นคริสต์มาสมาแล้วก็ จะมาเกี่ยมใส่ไฟใส่ของ กระต้นคริสต์มาส ก็ของก็เก็บไว้ตั้ง ใช้ทุกปี ของเก่า แล้วก็กลับเอามาใช้ใหม่ แล้วเวลา จะไปหาซื้อของคริสต์มาส ส่วนมากเว้น คริสต์มาส เสร็จแล้วของก็ตามร้านค้าที่เป็นของคริสต์มาสเขาจะลดราคา ก็จะไปซื้อหลังจากคริสต์มาสแล้วเอามาเก็บไว้แล้วก็ใช้ปีหน้า มันก็จะได้ราคาถูกกว่ากัน เพราะว่าอยู่นี่อะไรก็ต้องซื้อทุกอย่างไม่ อะไรที่เก็บได้ประหยัดได้ก็จะพยายามนี่ก็ได้ลูกชาย ช่วย ลูกชายคนใหญ่ไปทำงานคนน้อย วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยไปตัดต้นคริสต์มาสมาแล้วก็ มาช่วยแม่ เอาไฟเอา decorate the Christmas tree ช่วยกันสองแม่ลูก ที่แรกว่าจะตัดเอาต้น น้อยๆว่าจะไม่เอาต้นใหญ่ปีนี้ พอไปเห็นต้นคริสต์มาสแล้วก็ เอาต้นใหญ่คือเก่า ลูกชายบอกแม่เอาต้นใหญ่ๆนี่แหละไม่ต้องเอาต้นน้อยดอกว่า ก็ต้องติดนานเป็น เกือบชั่วโมงกว่าจะเสร็จ ทำอยู่สองคน เสร็จใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ย ปีนี้จะมีเพื่อนลูกชายคนใหญ่สองคนก็จะมาร่วมคริสต์มาสด้วย ก็ จะทำอาหารกินกัน แล้วตอนเช้าก็เปิดกล่องของขวัญ2 ปีที่แล้วไปทำที่เมืองไทยได้กลับเมืองไทยสนุกมากเลย ปีที่แล้วกับปีนี้ทำ อยู่ก็นี่ไม่ได้กลับเมืองไทย อยากกลับเมืองไทยก็ไม่ได้กลับ เพราะลูกชายคน อาดัมเขาเข้าโรงเรียนไม่อยากให้เขาขาดโรงเรียน ไปก็ต้องขาดโรงเรียน ไปที่ก็ต้องไปเป็นเดือน โรงเรียนเขาปิดคริสต์มาสแค่2 อาทิตย์ ก็ไปก็กระเทินไป รอกลับเมืองไทย บางทีซัมเมอร์เพราะเขาหยุดโรงเรียน3 เดือน นี่ก็ช่วยแม่ติดใหญ่ จ้านี่เสร็จแล้ว ออกมาสวยเจนคือเกน ขอบคุณค่ะที่ติดตามและรับชม